สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 21-25 ตุลาคม 2567 เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม เวลา 9:30 น.ท่านผอ.สุวดี เป็นประธานการประชุมเจรจากรอบการประเมินตัวชี้วัด การประเมินผลการดำเนินงานทุนหมุนเวียน ประจำปีบัญชี 2568 ของกองทุนความปลอดภัย โดยมีนายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย เข้าร่วมประชุม โดยเป็นการเจรจาเพื่อให้กองทุนความปลอดภัย สามารถปฏิบัติงานตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดได้ครบถ้วนตามกรอบหลักเกณฑ์การประเมินผล
วันอังคารที่ 22 ตุลาคม เวลา 13:30 น.ท่านผอ.สุวดี และนายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 9/2567 โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดี เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยรองอธิบดี ผู้ตรวจราชการกรม สสค.ทุกจังหวัด ผอ.สรพ. 1-10 และสบข. 1-12 เข้าร่วมประชุมเพื่อทราบแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ทั้งนี้ผู้อำนวยการกองมอบหมายผู้อำนวยการกลุ่มงานหรือผู้แทนเข้าร่วมประชุมผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล
วันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของเรือเอกสาโรจน์ คมคาย รักษาราชการแทนอธิบดี ท่านหัวหน้าผู้ตรวจกรม ศักดิ์สิน ตุลาธร และท่านผอ.สุวดี มอบหมายเจ้าหน้าที่ทีมเฉพาะกิจเข้าร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีเกิดเหตุลูกจ้างร่วงลงมาเสียชีวิต บริเวณโครงการก่อสร้างทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพร่วมกับสรพ.2 และสปข. 11 ตลิ่งชัน ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัย มีหนังสือเชิญพบนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติตามพรบความปลอดภัย
และเวลา 13:30 น.ท่านผอ.สุวดี ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย ครั้งที่ 8/2567 โดยมีเรือเอกสาโรจน์ คมคาย รักษาราชการแทนอธิบดี เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย และคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายใต้คณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัยจำนวน 3 คณะ และพิจารณาร่างระเบียบคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย ว่าด้วยการรับเงิน การจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงินกองทุน และเรื่องการรับเงิน การจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงินประกันการชำระหนี้กู้ยืมจากกองทุนด้วยเงินสด
วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา ท่านผอ.สุวดีรับมอบเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ จากนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ ผอ.สสปท.โดยมีนายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน ผู้บริหารสสปท.ณ อาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ส่วนแยกตลิ่งชัน พร้อมจัดอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ให้แก่บุคลากรในพื้นที่อาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานส่วนแยกตลิ่งชัน เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ และเวลา 13:30 น.ท่านผอ.สุวดี เป็นประธานการประชุมกองความปลอดภัยแรงงานครั้งที่ 10/2567 โดยมีนายอัครพงษ์นวลอ่อน ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านความปลอดภัยแรงงาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานทุกกลุ่มงาน ผู้แทนกลุ่มงาน ผอ.สปข.เขต 1-12 และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุม 1 ชั้น 4 กองความปลอดภัยแรงงาน และผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting เพื่อทราบแผนปฏิบัติราชการ และการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของกองความปลอดภัยแรงงาน รวมถึงทิศทางและกิจกรรมสำคัญเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน ด้านการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน